สวัสดีครับเช่นเคยครับที่ช่องคู่แฝดโปรยปรายนะครับ เช้านี้จะพาคุณผู้ชม ไปซื้อกาแฟร้านโปรด แล้วก็ถือว่าเป็นร้านประจำกันครับผม ใกล้จะถึงร้านกาแฟกันแล้วครับ สังเกตข้างหน้าที่คนมุงกันเยอะๆครับผม
กำลังมองหา
คิวแม่ค้าก็จะเยอะหน่อยนะครับ ในระหว่างที่เรารอคิวแม่ค้าเขาทำกาแฟให้กับลูกค้าเจ้าอื่นๆ เราก็ไปเดินช็อปที่อื่นๆก่อนครับ เดี๋ยวเราเดินช็อปเสร็จแล้ว เรากลับไปร้านกาแฟร้านเดิมที่เราสั่งไว้ครับผม ได้ยังครับ
ได้แล้ว เมื่อกี้คนเยอะพี่โทษที
อ่ะ
มาลูกค้ามาพร้อมๆกันเลย
ลูกค้าเยอะ
พี่หนูตั้งค่าเก็บของแล้วนะพี่เพื่อน
นะ
ใช่ หนูตั้งค่าเก็บของแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครที่แวะมาตลาดเช้าๆแถวนี้นะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนร้านกาแฟร้านนี้ได้นะครับ ราคาเป็นกันเองครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ